หนึ่งตัวยาสำคัญที่จะช่วยชีวิตคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมได้เป็นอย่างดี กรณีที่ต้องหยุดฟอกเลือดหลายวัน หรือมีเหตุให้ไม่ได้รับการฟอกเลือดเป็นเวลาติดต่อกันนานหลายวัน มียาตัวไหนอย่างไร คลิปนี้พี่ปูมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบสาระดีๆในช่องพี่แนะแนวพี่แนะนำสไตล์พี่ปุ๊นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ พิมพ์ข้อความเป็นกำลังใจให้กับพี่ปุ๊ในการทำคลิปดีๆต่อๆไป พี่ปุ๊พูดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ว่ามันมียาตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่มันจะสามารถช่วยชีวิตคนไข้ไว้ได้ กรณีที่มีเหตุหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ทำให้เราฟอกเลือดไม่ได้เป็นระยะเวลาติดต่อกันนานเกินสี่วันห้าวัน หรือบางคนอาจจะหนึ่งอาทิตย์ อย่างเช่นติดเชื้อโควิด นึกออกไหมคะสอง กลับต่างจังหวัดแล้วรถติดรถเสียหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้เราเนี่ยกลับมาฟอกเลือดไม่ทัน แล้วมันเลทเวลาไปนานเกินกว่าที่เราควรจะได้รับการฟอก อย่างที่สามศูนย์ไตเองเกิดปัญหาอาจจะเป็นน้ำท่วมหรือมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำให้เปิดศูนย์ไตไม่ได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ยาตัวนี้พี่ปูอยากมาบอกอยากมาเล่าอยากมาส่งต่อมากๆว่ามันมีประโยชน์จริงๆถ้าเราใช้มันเมื่อถึงวาระจำเป็นซึ่งจริงๆแล้วทุกคนรู้จักยาตัวนี้ดีอยู่แล้วแล้วทุกคนก็คุณหมอจ่ายยาให้กินด้วยแต่สิ่งที่เราทำคืออะไรคะไม่ค่อยกินเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่อร่อยแล้วเราก็ไม่ค่อยจะอยากกินมันยาตัวนั้นก็คือเรียกว่ายาขับโพแทสเซียมหรือหลายๆคนได้ยาในชื่อเลสเค นั่นคือหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นซองๆอะค่ะ มันจะเป็นยาซองชงกินเพื่อ ขับระดับโพแทสเซียมออกจากร่างกายช่วยให้เราเนี่ยให้ให้ร่างกายเราค่ะขับโพแทสเซียมออกมาจากร่างกายได้เพราะฉะนั้น ตัวนี้มันช่วยยังไงเหรอพี่ปุ๊มันช่วยชีวิตเลยเหรออย่างที่พี่ปุ๊เคยบอกนะคะว่าคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมถ้ามีเหตุให้ไม่ได้ฟอกหรือหยุดฟอกติดต่อกันเป็นเวลานานๆ มันจะมีปัญหาน้ำเกินกับของเสียเกินถูกไหมคะถ้าเรื่องน้ำเกินแน่นอนถ้าคนที่ควบคุมตัวเองได้เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่เรื่องของเสียในร่างกายที่เกินอันเนี้ยเราควบคุมได้ยากมากเพราะเราต้องกินข้าวกินอาหารแล้วก็ร่างกายก็มีการขับของเสียออกมาโดยร่างกายอยู่เองอยู่แล้วด้วยทีนี้ตัวของเสียที่ จะทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือเต้นผิดปกติถึงขั้นเสียชีวิตได้ตัวของเสียตัวนั้นก็คือโพแทสเซียมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้ว่า ถ้าเรามีเหตุไม่ได้ฟอกเส้นเสียเส้นดับต้องซ่อมเส้นใช้เวลาหลายวันนาน สี่ห้า วัน ให้เรากินยาโพแทสเซียมเลสเคตัวเนี้ยไว้เลยกินยังไง คนไหนที่คุณหมอกินอยู่คุณหมอให้กินนะคะวันละหนึ่งซองเราก็เพิ่มเป็นสองซองก็คือหนึ่งซองเอ้ยขอโทษค่ะหนึ่งซองเช้าหนึ่งซองเย็นหลังอาหารถ้าใครกินเช้าเย็นเราก็เพิ่มมาเป็นเช้าเที่ยงเย็นถ้าใครกินเช้าเที่ยงเย็นก็เพิ่มเป็น สองซองเช้าเที่ยงเย็นแบบนี้นึกออกไหมคะ อันนี้คือเป็นคำแนะนำที่ คุณหมอของคุณหมอไตของปุ๊นะคะอ่าให้แนวทางปุ๊แล้วก็ให้ปุ๊เนี่ยแบ่งปันกับคนไข้เพราะพี่ปุ๊เคยเจอคนไข้ค่ะเจอว่าอะไรรู้ไหมคะ คนไข้มีปัญหาเรื่องเส้นฟอกเลือดมันเล็กมากจริงๆเสร็จแล้ว อ่าพยาบาลก็แทงลำบากจริงๆค่ะเสร็จแล้วแทงไปแล้วแทงไม่ได้ แทงยากมากจริงๆเสร็จแล้ว คุณจะคุณหมอก็บอกจะให้ส่งตัวไปให้คุณหมอเส้นแก้ไขก่อนเพราะคุณหมอดูแล้วอุ้ยมันมันเส้นมันเล็กมากจริงๆพอมันมีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะการแตกไปแล้วเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งแทงยากเนาะทีนี้ คุณหมอก็เลยจะให้ไปไปให้คุณหมอเส้นตรวจก่อนปรากฏว่า กว่าจะถึงวันที่คุณหมอไป ตัวคนไข้ของพี่ปูเองนะคะก็ ใช้ชีวิตปกติก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าตัวเองอยู่ได้อยู่แล้วไม่ได้ฟอกไตสี่วันก็คงอยู่ได้คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เนี่ยไม่เป็นไรวันที่ห้าเริ่มมีอาการนิดๆพอวันที่หกเป็นวันที่หมอนัดละนั่นแหละค่ะมีอาการในวันที่หกนั่นก็คือมีภาวะ แน่นหน้าอกรู้สึกว่าอาอาการมันแย่มากค่ะไปโรงพยาบาลใส่ท่อช่วยหายใจคุณหมอก็ดูให้ก็คือไม่ได้มีภาวะน้ำท่วมปอดแต่มีภาวะในเรื่องของโพแทสเซียมในเลือดสูงมันไปกระตุ้นในเรื่องของหัวใจเพราะฉะนั้นแต่เคสนี้ น้องไปโรงพยาบาลเร็วแล้วก็ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีคือเร็วในระดับของน้องอะนะคะแล้วก็ปลอดภัยกลับมาฟอกเลือดกับพี่ปุ๊ทุกวันนี้ก็ฟอกเลือดด้วยกันอยู่ก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่มาแบ่งปันกันเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวสำคัญเลยก็คือช่วยในการขับของเสียที่ชื่อว่าโพแทสเซียมซึ่งมันเป็นของเสียที่บอกได้เลยค่ะว่ามีผลต่อหัวใจไวที่สุดและทำให้คนไข้เนี่ยมีภาวะ หัวใจล้มเหลวเสียชีวิตเฉียบพลันได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่ปูมาแบ่งปันวันนี้ด้วยประสบการณ์ที่เจอมาและก็อยากให้คนไข้เนี่ยรู้เท่าทันความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ ถ้า เรากินยาตามที่คุณหมอสั่ง ทุกๆตัวที่คุณหมอจ่ายให้ล้วนมีความสัมพันธ์ต่อร่างกายของเราเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนจริงจังกับการกินยาใส่ใจกับการกินยาเพราะการกินยามันไม่ได้ทำให้เราหายจากการเป็นโรคไตค่ะแต่มันทำให้ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกับคนที่เป็นโรคไต และการขาดฟอกหรือหยุดฟอกเป็นเวลานานจะด้วยเหตุจำเป็นหรือฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่อยากให้รู้ว่า เลสเคช่วยขับโพแทสเซียมในเลือดได้ ช่วยลดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน หัวใจน็อกหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลันได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีเลสเคหรือยาขับโพแทสเซียมติดตัวไว้ ก่อนกินถ้าไม่มั่นใจ ถ้าไม่แน่ใจ แจ้งคุณหมอ แจ้งคุณพยาบาลที่ห้องไตได้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีสาระมีประโยชน์พี่ปุ๊ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊ด้วย อย่าลืมกดนะคะ ก่อนที่จะกดวางโทรศัพท์ตัวเองลงไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ